สวัสดีครับพี่ๆชาว 4442 ออฟโรดและการจัดส่งบริการทุกท่านเลยนะครับผมก็มาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการรีวิวสรรสร้างการจัดแต่งการตกแต่งในรถสไตล์สายลุยนะครับกับเขาเจอหลักในนาม 4442 ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกาครับ และก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับกับรถในนามเจ้าตลาด ไอ้หนุ่มสุดหล่อ Rocco นะครับที่มากับแบรนด์ดังรีโวภายใต้ปี 2021 กันเลยนะครับกับรถของคุณพี่เดอะกุ๊กนะครับหรือพี่กุ๊กพี่ชายใจดีของเรานะครับที่มอบภาพความอนุเคราะห์ให้น้าตินได้นำมาจัดในรายการน้าตินโชว์รถนะครับและเจ้ารถลำนี้นะครับผมได้ทำการ wrap เป็นสีเทาแลมโบกินีนะครับผม ที่ทำให้ดูเพิ่มความหล่อลงตัวทำให้ดูมีความ smart ในสไตล์ออฟโรดได้อย่างเด่นและชัดเจนครับผมตรงนี้น้าตินขอคอมเมนต์และ confirm อีกหนึ่งคันนะครับว่าเป็นสีที่มาทำกับรถกระบะแล้วลงตัวจริงๆนะครับผมหลังๆนิยมและฮิตกันมากนะครับในหลายค่ายหลายรุ่นกับสีนี้กันเลยทีเดียวนะครับและมาเริ่มกันในอัตลักษณ์และภาพลักษณ์ที่ชัดเจนในการยกดีกว่าครับกับชุดช่วงล่างมีอะไรกันบ้างตามมาครับผมคุณพี่กุ๊กนะครับได้ทำการติดตั้งนะครับผมเริ่มจากปีกนกนะครับเป็นปีกนกในงาน Profender งานไทยชั้นดีที่ต่างชาติก็ให้ความสำคัญคนไทยยิ่งรักนะครับผมตัวนี้มาในนามสีแดงสดใสนะครับผมไม่ได้มาตัวเปล่าครับทำการ connection กับโช้คนะครับในชุดช่วงหน้าในระบบยก2หน้า2หลังกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ คุณพี่กุ๊กนะครับได้เลือกใช้งานโช้คครับผมเป็นงาน Profender ด้านหน้านะครับเป็นระบบ Tune Series มาพร้อมกับกระบอก sub tank นะครับแนบลำตัวที่มีการติดตั้งได้อย่างลงตัวและชัดเจนนะครับผมตัวนี้เป็นงานสีแดงนะครับส่วนด้านหลังนะครับผมได้ใช้ในระบบบายพาสนะครับผมและทำการเสริมก้อนรองนะครับตัวนี้เป็นงานของก้อนรอง option ในขนาด2นิ้วนะครับเป็นเหล็กตันนะครับตัวนี้สวยงามไม่ลงตัวรับรองความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างแน่นอนครับ และส่วนด้านล่างนะครับผมแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถลำนี้เป็นสิ่งเดียวที่แตะกับพื้นโลกนะครับคุณพี่กุ๊กให้ความสำคัญกับล้อยางในงานนอกเลยนะครับผมเป็นงานอเมริกานำเข้ามาครับผมเริ่มต้นกันที่ล้อนะครับเป็นล้อ STT Pro นะครับงาน Cooper นะครับผมตัวนี้เป็นงาน 285 นะครับผมในงาน 75 R16 กันนะครับคุณพี่บอกตรงนะครับมาในรูปลักษณ์ของ mud terrain และมีดอกคมสันที่ชัดเจนนะครับตรงนี้เอาไว้สลัดและเอาไว้ขุดในการเข้าพื้นที่นะครับเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งสายลุย ในการชื่นชมธรรมชาติสายบุญในการเข้าทำบุญในพื้นที่ที่ใครหลาย ๆ ท่านเข้าไม่ถึงนะครับ ตรงนี้สอดคล้องไม่ว่าจะเป็นใช้ในงานเกษตรนะครับ และชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัวแน่นอนครับผมที่ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับผมคุณพี่กุ๊กยังคงเลือกใช้ล้อนะครับผมเป็นล้อลายหยดน้ำนะครับสุดคลาสสิกที่มาในสาย mirror นะครับผมตัวนี้เป็นสีอลูมิเนียมชัดเจนเลยนะครับผมแต่คงเป็นงานของ Micky Thomson นะครับงานดีที่คนเล่นเขารู้กัน ตัวนี้บอกตรงนะครับ ราคาไม่เบานะครับ และลายก็ยังเป็นลายคลาสสิกที่นิยมนะครับ และมีความกว้าง ขนาด 10 นิ้วกันเลยนะครับคุณพี่นะครับผมล้อตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้ว กว้าง 10 นิ้ว แต่มีออฟเซ็ตที่ลบ 25 กันเลยนะครับ ตรงนี้บ่งบอกถึงความล้นและสไตล์อเมริกาได้อย่างชัดเจนเลยครับ ตรงนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าการยัดยาง 285 จะติดซุ้มล้อไหมหลังจากที่ทำการยกน้าตินบอกตรงนะครับ ถ้ายก 2 ยก 3 อาจจะมีการสะกิดนะครับ ตรงนี้ต้องมีการปาดตกแต่งแน่นอนนะครับ ขออนุญาตเสริมสักนิดนึงแล้วกัน และมาเสริมกันที่สิ่งอำนวยความสะดวก ป้องกันเศษดินหินปูนทรายนะครับ สลัดขึ้นโดน body รถนะครับผมนั่นก็คือการใส่บังโคลนนะครับผมตรงนี้นะครับหลายๆท่านให้ความสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณพี่กุ๊กนะครับคงเลือกใช้บังโคลนในงาน ARB นะครับผมมาไว้ทางด้านหลัง และส่วนด้านหน้านะครับ เป็นงาน handmade นะครับเป็นงาน footless อย่างสวยงามและลงตัวนะครับ มีให้เห็นดังภาพเลยครับ ตัดกันมาที่ด้านหน้านะครับ แน่นอนครับ เมื่อเรามีการเข้าพื้นที่สิ่งสำคัญที่มาช่วยในการพยุงตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเข้ากี่ลำช่วยเพื่อนช่วยเราเอง แน่นอนครับ สิ่งสำคัญคือ winch นะครับผมคุณพี่ปุกนะครับได้เลือกใช้ winch ของ ADM นะครับในรุ่นตะเกียบแดงงาน 12,000 ปอนด์กันเลยครับคุณพี่ครับ และ iWinch ก็ใช้งานของ ADM เช่นกันนะครับ และด้านหน้านะครับได้ทำการติดตั้งไฟ 4 ดวงในงานขาวเหลืองของออปชั่นเพื่อเสริมสมรรถนะความสว่างไสวนะครับในการเข้าพื้นที่ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้มองตรงนะครับช่วยตัดหมอกได้อย่างลงตัวครับ ส่วนตัดกลับมาที่ด้านหลังนะครับ ผมเป็นบันไดขึ้นโซนด้านหลังนะครับ ผมคุณพี่เลือกใช้บันไดขึ้นด้านหลังหรือกันชนหลังเป็นงานของออปชั่นนะครับ ตรงนี้สวยงามและรัดรูปนะครับ มีการโอบบั้นท้ายที่ลงตัวและแข็งแรงกับเหล็กหนาๆในงานออปชั่นครับผม และแน่นอนครับเมื่อมีกันชนเหล็กหนา ก็ต้องมาพร้อมกับหัวบอลนะครับ เอาไว้รองรับในการลากสิ่งยานพาหนะต่างๆนะครับ และมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงอีก 2 ดวงเช่นกันครับ ตรงนี้มาพร้อมกับไฟสัญญาณในการถอยและไฟ daytime ด้วยครับผม และตัดกลับไปที่ด้านหลังกระบะเลยนะครับโยโยโย่นะครับ คุณพี่กุ๊กนะครับ ได้สร้าง Tent ด้านหลังนะครับ เป็นชุด camping ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยคงเลือกใช้เสา Tent นะครับ ในงาน hard rack ของออปชั่นนะครับ ตัวนี้มีทรง ที่มาลงตัวกับงานของเจ้ารีโวได้อย่างชัดเจนนะครับ ด้านบนนะครับคงเลือกใช้งาน Max X นะครับที่มีความสวยงามและพับเก็บได้ชัดเจน แล้วก็ connection กับงานของ Iron Man อีกหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้นะครับบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของชาวแคมปิ้งได้อย่างสวยงามและลงตัวครับ ส่วนคิ้วล้อนะครับที่เอามาเสริมสร้าง body balance นะครับ ตัวนี้ยังคงใช้งานเดิมจากโรงงานนะครับที่มีความสวยและพร้อมกับมีการติดตั้งงานเซ็นเซอร์นะครับผมรอบ body ลำตัวนะครับ ตรงนี้บอกตรงนะครับเอามาเสริมด้าน body balance อย่างสวยงามและลงตัว อีกเช่นกันครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมสำหรับเจ้างานลำนี้ของคุณพี่กุ๊กนะครับผมในเจ้ารีโวสีเทาแลมโบนะครับมีความสวยงามและลงตัวอย่างชัดเจนนะครับน้าตินขอชื่นชมมากๆนะครับและน้าตินขอกราบขอบคุณคุณพี่กุ๊กที่มอบความอนุเคราะห์ภาพรถสวยๆให้กับน้าตินใช้จัดทำรีวิวในรายการน้าตินโชว์รถนะครับขอกราบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับในชาว 4442 Off Road และชาวจัดทรงอเมริกานะครับที่เข้ามาให้กำลังใจน้าตินนะครับและคอยรับชมติดตามน้าตินและเรื่องขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่จนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปกับคลิปภาพรถสวยๆของคุณพี่เดอะกุ๊กนะครับผมมีอะไรติชมมาน้าตินจะทำตามที่คุณพี่แนะนำนะครับผม สวัสดีครับ